ย่าจะไม่เป็นอะไรได้ยังไงอะก็ย่า นิ่มจะไปหาย่า ย่าจ๋านิ่มไม่รู้ว่าย่าเป็นถึงขนาดเนี้ย
ไม่เป็นไรลูก ย่าไม่เป็นอะไรแล้ว
ย่าจะไม่เป็นอะไรได้ยังไงอะก็ย่า นิ่มจะไปหาย่า
ไปทำงานเถอะ ย่าไม่เป็นอะไรจริงๆ คนแก่มันก็อย่างนี้แหละ
ให้พี่นิ่มมันมาเหอะย่า
ย่าดีขึ้นแล้วจริงๆก่อน ให้พี่ก็ไปทำงานเถอะ
ย่าจ๋า ย่ารอนิ่มนะ นิ่มสัญญาว่านิ่มจะเอาโล่มาให้ย่าแล้วก็ให้ทุกคนดู ทุกคนจะได้รู้ว่านิ่มเก่ง
เออ ย่าจะรอ แล้วอย่าลืมมาวาดรูปย่าให้เสร็จนะ
มันผัดจนไหม้แล้ว ชาติหน้าไม่รู้จะเสร็จไหมแม่
ชาตินี้แหละ เดี๋ยวมันก็มาวาดต่อ อย่าลืมนะนิ่ม มาวาดรูปย่าให้เสร็จ